อัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้มาที่กำแพงเพชรนะครับ ก็มาหากินอาหารที่ตลาดนะครับ มารู้ว่า วันนี้จะมีอาหารฮาลาลขายก่อนนะครับ ครับในตลาดก็เป็น แบบตลาดทั่วไปนะครับก็จำหน่าย พวกเสื้อผ้ากางเกงเสื้อยืดนะครับผมเนาะก็ของกินของใช้ก็อยู่ด้านในหน่อยนึงนะครับก็เดินเข้าไป ในแผงขายอาหารว่าเขา จำหน่ายขายของอะไรบ้างนะครับก็สินค้าก็มากมายนะครับก็เหมือนตลาดบ้านเราทั่วไปนั่นแหละครับผมฝั่งนี้อาหารฮาลาลก็ ถือว่าหมดแล้วนะครับก็โชคดีนะครับ search ใน Google นะครับก็ได้เจอร้านอาหาร ที่เหลืออีกร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านคุณอุดมนะครับชื่อร้านว่า Bite Bakery นะครับ and Coffee ครับก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่เหลืออยู่ร้านเดียวในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่ยังมีให้พี่น้องได้กินได้ดื่มกันอยู่นะครับรายการอาหารก็มีมากมายนะ ก็มีเมนูแนะนำหน้าร้านนะครับก็เป็นข้าวหมกไก่นะครับไก่สไปซี่ สลัดไก่ทอดข้าวยำน้ำบูดูนะครับและอีกหลายอย่างนะครับในร้านยังมี อีกหลายเมนูให้ได้กินได้ชิมกันนะครับ ร้านอาหารนี้ก็เป็นร้านอาหารติดแอร์นะครับก็ถือว่า นั่งกินเย็นๆสบายๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่มาดูแลพี่น้อง ที่เดินทางมาในพื้นที่กำแพงเพชรนะครับเด็กๆก็มีความสุขนะครับเมื่อคนเราอิ่มท้องนะครับก็ มีความสุขกันนะครับเมื่อเวลาท้องหิวนะครับก็มีความเดือดร้อนกันนะครับ อันนี้ข้าวผัดสำหรับเด็กๆนะครับข้าวผัดไส้กรอกนะครับ ก็ฝีมือการทำอาหารของเขาก็เบาๆนะครับเด็กบางคนก็จะเรียกกินไข่เจียวนะครับเนาะไข่เจียวนี่คืออาหารประจำชาตินะครับไปที่ไหนก็กินง่ายนะครับหากินได้ทุกที่นะครับผม มีกะเพราไก่นะครับไข่ดาวนะครับอาหารยอดฮิตของพี่น้องคนไทยเช่นกันนะครับผม ก็ดูดีนะครับหน้าตาดูดีรสชาติอร่อยครับก็ต้องยกให้ว่าฝีมือดีนะครับสำหรับร้าน แห่งนี้นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับว่ามาที่ กำแพงเพชรนะครับก็เหลือให้พี่น้องได้ทานอาหารฮาลาลอยู่ครับอยู่เหลือร้านเดียวนะครับร้านกว้างขวางนะครับเนาะก็แอร์เย็นสบายชุ่มฉ่ำนะครับผู้คนในร้านก็มีความสุขนะครับไม่มีความร้อนนะครับอันนี้กะเพราคลุกนะครับกะเพรากุ้งคลุกข้าว อร่อยมากเลยครับ กินกับพริกน้ำปลานะครับ ครับก็นี่ก็แม่บ้านนะครับแม่บ้านก็ กินข้าวได้อร่อยนะครับว่าเพราะมันมีอากาศรอบๆเย็นสบายครับผม ครับแน่นอนครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ การท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับเราก็จะหมด ค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องอาหาร ไม่ใช่น้อยๆนะครับผม ก็แนะนำเลยนะครับ ร้าน Bite Bakery นะครับผม ครับก็ตั้งอยู่ถนนเทศา2นะครับซอย 11นะครับก็อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อยู่ในเขต เทศบาลนะครับกำแพงเพชรครับ ก็หิวก็แวะมานะครับ อาหารฮาลาลแห่งเดียวในจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็มีโอกาสก็แวะมาอุดหนุนกันนะครับผม